อะไรเอ่ยทางก่อนเสียบ
แว่นตา
อะไรเอ่ยเข้าไปมีเสียงออกมาก็มีเสียงยิ่งเข้าไปลึกยิ่งมีน้ำ
เซเว่นอีเลฟเว่น
อะไรเอ่ยยิ่งใหญ่ยิ่งคนเยอะ
รถบรรทุก
หมาอะไรพร้อมผอม
หมาไม่แดก
ทำไมนกจึงบินมาประเทศไทยจากทางทิศใต้
มันขี้เกียจเดินครับ
จระเข้หางขาดแล้วจะเป็นอะไร
เป็นแผลครับ
พยาบาลกลัวอะไรมากที่สุด
กลัวหมอฟัน
และถ้าไฟไหม้วัดตอน 11 โมงพระจะร้องเพลงอะไร
ไม่ต้องห่วงฉัน
น้ำอะไรที่โลกไม่ต้องการ
น้ำหน้าอย่างมึงไง
ขอให้พี่น้องที่มาในงานนี้นะครับ ปีนี้ขอให้ท่านร่ำรวยมีเงินเป็นพันๆล้านเลยนะครับ
สาธุ โอ้โห สาธุกันใหญ่เลย พี่อวยพรว่าไง
ให้ร่ำรวยมีเงินมีทองเป็นพันๆล้าน
ทำไมพี่ไปอวยพรให้เขาเยอะขนาดนั้นน่ะ ทำไมพี่ไม่เก็บไว้เองบ้าง พี่ไปอวยพรให้เขาเป็นพันล้านจะบ้าเหรอนี่เขามากันกี่ร้อยคน คนละพันล้านพี่จะเอาที่ไหนให้เขา
มันเป็นคำสมมุติ
เอ้าแล้วถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาพี่รับผิดชอบไหวเหรอ พันล้านนี่โต๊ะหนึ่ง10 คนนี่ก็หมื่นล้านพี่จะเอาที่ไหนทำไมพี่ไม่เก็บไว้ซื้อยาเบาหวาน
กูอวยพรไปก่อน
พี่อวยพรส่งเดชได้ไงมันเยอะเกินไป
กูสมมุติ
แล้วถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาพี่จะเอาที่ไหนให้เขาอ่ะ
มันเป็นคำอวยพร
มันเงินเยอะมาก
ก็ได้เอาไปคนละ10 บาทพอ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไก่เฮียนี่เขาไม่ให้อ่ะ
อ้าว
เมียเราไม่ยัน เด็กเจ้าเจ้าไม่อ้อนมัวเกย
พอไม่ฉัน เป็นเจ้าตีหนึ่งแม่ไม่ได้เสียใจไหม ฉันไม่เคยมั่วเคย เออ จานนั้นเอาตาขนาดว่านอย่างบริสุทธิ์นูตอดออกเลือดนู
รัดดวงอะไรเปรต ก็ได้บงมาได้จุดขึ้น
ไม่จริงพี่ปูเนื้อก่อนนี่ได้กับเตินฉันไม่เคยมั่วเคยเลยฉันเพิ่งมั่วมั่งหลังจากได้กับเตินแล้วนี่
แล้วแรงใจ มาแล้วกูแลเมียดิ